เราเคยดูคลิปพี่คนหนึ่งอ่ะเพื่อนเขาทำกับข้าวไปด้วย แล้วเขาก็ เล่นกีตาร์ร้องเพลงไปด้วย <laughs> คืออยากทำมั่งอ่ะ แล้วแต่ว่ามันจะเสร็จแล้วอ่ะแล้วเราค่อยมาเล่นได้ป่ะเราเล่นตอนนี้เลยได้ป่ะ ตอนนี้ไข่ตุ๋นไงไข่ตุ๋นของเราไง ไข่ตุ๋นกระหล่ำเหลือแค่โรยนี่เองเพื่อน กระเทียมเจียวมา แล้วเราจะมาลองเล่นเพลงนี้กันดีไหมเพลง อะไรนะ จำชื่อเพลงไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนานละเพิ่งให้แฟนปริ้นมาให้อ่ะลองดูแล้วกัน แล้วมันจะได้ยินเสียงไข่ตุ๋นของเราไปด้วยไหม ป๊อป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  ปิดไฟก่อนได้ไหม อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาโรย กระเทียมตอนจบเพลงดีไหม สวัสดีครับ ชื่อเพลงว่าที่ว่างโอเค ลองดูนะ วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักคงมั่น เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทิ้งทุกอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง ห่างเคียงชิดใกล้ แต่เธอก็ทิ้งทุกอย่าง เพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำลายตัวเองหากเดินแนบกายมีพังต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่าน ระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย เพื่อให้เธอได้ตามหาฝัน ของเธอ เรียนรู้ทุกอย่างมีคุณค่า ฝ ฝัน ไม่ไกล บินไปตามทางหาดวงตะวันที่เธอต้องการ ไม่มีฉุดรั้งไม่มีดึงดันเรา เข้าใจ รักซึ่งแสนหวานรักไม่เคยเปลี่ยนเคียงคู่กัน ก่อนเคย คิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง ห่างเคียงชิดใกล้ หากเจอก็จริงทุกอย่างเพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำลายตัวเองหากเดินแนบกายมีพังก็ล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย เพื่อให้เธอได้ตามหาฝัน วันเวลาจะคงให้เราห่างไกลความเข้าใจเธอทำให้เราใกล้กัน กับกลายเปลี่ยนเป็นพลังโว้โว้โว้ ไม่ได้ร้องนานขอโทษ ห่างเพียงชิดใกล้ แต่เธอก็ทิ้งทุกอย่าง เพื่อฉันประโยชน์ที่ได้ หากรักทำลายตัวเองหากเดินแนบกายมีพังต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียว ให้รักเป็นสายลมผ่าน ระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย เพื่อให้เราได้ตามหา ฝัน ร่วม กัน มั่วๆไปนะเพื่อนๆไม่ได้เล่นนานละ มีน้องคนหนึ่งถามว่าไอ้ที่อยู่ข้างล่างกีตาร์ใช่บิกินี่ไหมมันไม่ใช่บิกินี่นะมันคือบ็อกเซอร์ไงแล้วพอเรานั่งแบบเนี้ยแล้วมันก็เลยดูเหมือนบิกินี่ไงแต่ถ้าน้องคิดว่าเป็นบิกินี่ก็ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคเฮ้ยไปทำกับข้าวให้จบ ตัวหนังสือมันก็ลางๆมองไม่ค่อยเห็นร้องผิดร้องถูกขออภัยแล้วก็ไม่ได้ร้องนานด้วยนะเพลงนี้นะเฮ้ยโอ้โหเราชอบช่องนั้นมากเลยนะพี่เขาเสียงดีมากเราคงเสียงดีสู้พี่เขาไม่ได้หรอกชอบเราก็เลยทำดูเราทำได้แค่นี้แหละ โรยกระเทียมลงไป กระเทียมเจียวจบแล้วนี่แบบโบราณเลยนะโอ้โหเรียบร้อยครับผมไข่ตุ๋นของเราพร้อมกับเพลงจบ